วันนี้หน่อยจะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้นะทุกคน พอดีใบชะพลูหน่อยเนี่ย มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ในกระถางที่เล็กเนาะ แล้วหน่อยก็เห็นว่ามันเป็นของที่ขึ้นง่าย ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษ นอกจากบางทีมีรดน้ำหมักบ้าง แต่ไม่ได้รดบ่อย ก็เลยวันนี้จะเอามูลไส้เดือนที่น้องชายหน่อยเลี้ยง เขาเป็นคนที่ทำเองนะ ที่นครนายก ก็เลยซื้อเข้ามา ก็จะเอามาใส่ต้นไม้หน่อยวันนี้ เพราะว่าอยากให้ใบชะพลูมันงาม บางทีเราเห็นของในสวนเราไม่ค่อยงาม เราก็จะรู้สึกว่ามันควรจะไปได้มากกว่านี้ หน่อยก็จะใช้นี่นะทุกคน มูลไส้เดือน นี่คือต้นชะพลู เราก็โรยไปเลย วันนี้เอาอาหารมาให้กินแล้วนะจ๊ะ สวยงาม